สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ SaiPeot Channel นะครับในวันนี้ครับอย่างที่เห็นนี่ก็คือบ้านของ MONA ครับที่เธอไม่มีตังค์จ่ายค่าเช่านั่นเองเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกๆคนเข้าไปดูในตัวบ้านกันนะ คือมันเป็นอะไรที่หามากเว้ยวิธีการเข้าก็คือเราจะใช้ bug ของเวนติครับ สำหรับคนที่มีเวนตินะเข้าไปได้เลยเว้ยแล้วมันเป็นการเข้าที่แบบว่าใครเป็นคนคิดวะแบบเนี้ยผมสงสัยมากเลยใครเป็นคนคิดคนแรกเนี่ยอย่างแรกเลยครับคือเราต้องขึ้นไปบนหลังคา แต่ต้องย้ำนะครับว่าต้องใช้เวนติ พอขึ้นเสร็จไปปุ๊บเราก็กดใช้ skill E นะกดค้างพอกดค้างปุ๊บมันจะเป็น skill ลมทำให้เราบินขึ้นไปได้ในจังหวะที่กำลังจะบินเนี่ยแบบเรากดเสร็จแล้วมันกำลังจะง้างท่า เราต้องรีบกด ESC ไว้พอกด ESC ปุ๊บเราต้องรีบเข้าไปในกล้อง เข้าไปในกล้องถ่ายรูปพอเข้าไปในกล้องถ่ายรูปเสร็จปุ๊บเราต้องเลือกซ่อนตัวเองแค่ติ๊กแค่นั้นครับแล้วก็ปล่อยมันเลยปล่อยมันเลยแล้วตัวเวติ มันจะค่อยๆลอยลงมาเรื่อยๆ <laughs> อยากรู้มากเลยแม่งใครเป็นคนต้นคิดคนแรกวะ คือมึง genius อะเนี่ยครับอย่างที่เห็นในภาพครับเนี่ยมันค่อยๆลงมาครับ แล้วก็อย่างที่เราเห็นกันครับ แม่งโล่งครับ <laughs> มันโล่งเว้ยมันโล่งมันไม่มีอะไรเลยเว้ยมันเป็นแค่แบบโมเดลที่ปั้นแบบภายนอกขึ้นมาแต่ในอนาคตมีแน่ถ้ามี area อย่างนี้แล้วผมเชื่อว่ายังไงนะอนาคตก็ต้องมีนะ แต่ตอนนี้มันก็เป็นอย่างที่เห็นในภาพครับ ก็ไม่มีอะไรอ่ะ <laughs> ก็ไม่มีอะไรก็ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะก็มันไม่มีอะไรจริงๆนะ โอเคครับก็ประมาณนี้ครับคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆเนาะสำหรับคนที่แบบว่าอยากจะดูอะไรแปลกๆอยากจะเห็นอะไรแปลกๆก็สามารถกดติดตามเพจ Facebook สายเป็ดหรือกด Subscribe สายเป็ดไว้ได้นะครับเดี๋ยวถ้ามีคนชอบก็จะทำคลิปแบบนี้ออกมาเรื่อยๆนะก็ขอฝากไว้ด้วยครับช่องผมเนี่ยก็จะมีทั้งแบบว่าเป็น Game แล้วก็เป็นอนิเมะอย่างนี้แหละก็จะมีประมาณไม่กี่อย่างนี่หรอกก็มีอยู่2อย่างนี่แหละ <laughs> สำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปแล้วจริงๆครับก็ลากันไปพร้อมกับน้องคลีสุดแสนจะน่ารักของเราแล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย